พี่น้องคะ มาฮอดงานแล้วค่ะ ขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยว เห็นบ่ นี่ ตามนาฬิกาของน้องอุ้มเอง หาสามสิบเก้าแล้ว ฝนกำลังลงเม็ดค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ลี้อยู่ในเต็นท์ทุกคนก็กำลังซอยกันเก็บของ ส่วนน้องอุ้มนะคะ มาถึงแล้วยังไม่ได้เอาของออกนะคะ ก็พอดีนะคะ ก็เลยบ่ทันได้เก็บ ก็เลยบ่ได้เก็บ ดีอยู่ค่ะที่บ่ทันได้พากันเอาของออกมาหลาย เพราะว่ามื้อนี้ก็เล่นตะเว็นเนาะค่ะ ห้าโมงแลง เล่น สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ ก็เลยต้องเตรียมของตะเว็นแหน่จักหน่อย แต่ดีมากๆที่ยังไม่ได้เอาของลงมาเยอะนะคะ นี่ ลองไปเบิ่งบรรยากาศข้างหลังเวที วันนี้มันละเอาแห้งเนาะ มันก็สมควรตกอยู่ มันเอาแห้งโพด
คันก้อนนี่มากกว่าอย่างหัวเด้อโตยกับโตยเด้อ
ปักเงาจะไปใส่
เดี๋ยวไว้ก่อนมันเก็บว่าท่านนี่น่ะปากไฟเจ้านั่น
ยายตัวเก็บสาดเลยบ่คะแม่
เก็บศาสตร์ค่ะป้องกันไว้ก่อนมื้อนี้เอาศาสตร์มาหน่อย
<laughs> ค่ะเต็นท์ยายตัวค่ะพี่น้อง
ศาสตร์มาหน่อยเอาศาสตร์มาหน่อยค่ะมื้อนี้ ป้องกันไว้ก่อน
มากับฝน มาฮอดปุ๊บฝนตกปั๊บพอดีน้องอุ้ม ใครแน่ว่าทันได้ย้ายของปานใด
มาพูดใหม่ซื้อดอกสงกรานต์ สงกรานต์เป็นพวกไผ่ซื้อดอก ญาติลูกญาติเต้าฮอด
แม่อยู่ผู้เดียวบ่คะนี่
อยู่ผู้เดียวค่ะ
พี่น้องเมืองฝน ฝนลง
หญิงตัวคนเดียว
โอ้ยมันร้อนหลายมันอ้าวหลาย มันก็เป็นตาตกอีหลีล่ะ
เดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ล่ำเสะเด้อสิเมื่อน่ะเก็บของแล้ว
อ้าว
สิไปถ่ายอยุ่น พนมไพรดอก พี่น้องเอ้ย จังสีละ ฝนบ่ตกก็ยากน้ำโควิด โควิดแล้วก็ยากน้ำฝนบัดพี่น้องเอ้ย
หน้าฝนพอดีเนาะแม่ ช่วงดำนาแม่นบ่คะเดือนห้าเนาะ
อันไหนก็บ่พอดี จ้ะ
เป็นช่วงหน้าฝน จั่งสิลี้โควิดจั่งสิลี้ฝน คุณยายนะคะ อยู่คนเดียวนะคะ
อยู่คนเดียวค่ะพักไว้สักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> เก็บแล้วก็จั่งย้ายใหม่ค่ะพี่น้อง
จังยายไม่ค่ะ ยายไม่เก็บไม่ตั้งไม่เก็บไม่อยู่นี่ล่ะ
โอ้ อุปกรณ์การแสดงของคุณยาย
อุปกรณ์การแสดงของพี่น้องค่ะ อุปกรณ์
อิหยังเนี่ยค่ะแม่นี่ โอ้ ได้หยังน้อนี่
อันนี้ สิไปอันเรียนนั่นตลกรีวิวอันลงท่าน
อ๋อ
ของอิหยังก่อน ที่ลาวดีนั่นไหม
จ้า เป็นโชว์ใหม่ของรัตนศิลป์แม่นบ่คะ
พอดี ค่ะ พอดีอัน น้องๆเพิ่นไปเอาของลงท่านก็เอามาให้
<laughs>
ลูกเต้าเพิ่นมาไว้เพิ่นก็ได้ของลงท่านเพิ่นได้เอามาให้
โอเคค่ะ
ตัวแห้ง
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเต็นท์อื่นๆต่อนะคะ ขอบคุณคุณยายมากค่ะ
โอ้ยมากินตับเนาะ โกนที่ผมมาแล้ว
แต่ชอบเต็นท์หลังนี้มากเลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง มีตะแคร่พร้อม แบบนี้ก็บ่จืดแล้วนี่ มีฮอดโต๊ะแป้ง
รุ่นนี้ล่ะ
<laughs> มีโต๊ะแป้งพร้อม
พี่เล่น
อ่า เต็นท์พี่ต้นรักด้วยค่ะ
มี วี ไอ พี
วันนี้แบบนั่งแบบ วี ไอ พี มาก ไม่ต้องกลัวฝนเลย เต็นท์ใหญ่
ได้มาเลยตกมาแห้ง
<laughs> พี่น้องเบิ่ง มีแต่แคร่พร้อมค่ะบ่จื้น บ่จื้นเลยแบบนี้ ค่ะ
เขตไปใส่เบาซีเอ็มร้อยให้กูกินด้วย
ไปปล่อยแล้วค่ะ เสียงฟ้าฮ้อง เอ๊ะ น้องกิ่งนภาค่ะ กำลังเก็บของ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของน้องอุ้มเองนะคะ
ขนาดฝนตกนะนี่เหงื่อยังแตกปะนี่
มันเอา มันเอา เฮาสิกล้าเอาสุดเสี่ยงลงอยู่บ่ มันยังฝนอันนี้อยู่เดะ มึงมึงมึงมันยังมาอยู่เดะ เฮาสิเสี่ยงอยู่บ่ คันสุดเฮาเปียกเฮาได้เก็บแบบเปียกๆแบบเปียกๆเลย เก็บยากกว่าแห้ง นี่เป็นถุงชุดค่ะทุกคน รีวิวถุงชุดนะคะ หนักประมาณยี่สิบโล รีวิวถุงชุด
ต้องจ้าง
แม่นต้องจ้างคนเฮ็ดค่ะ เต็นท์นี่ก็ต้องจ้าง เต็นท์ที่นั่งจั่งซี้ค่ะต้องจ้างค่ะ ยกลังพวกนี้นะคะ ก็ต้องจ้างนะคะ จ้างทุกอย่าง เพราะว่าเราก็บ่มีเงินดอกพี่น้อง แต่ว่าเราก็มันเมื่อยค่ะ มันยกบ่ไหว ยิ่งถ้างานต่อๆกันจั่งซี้ เราก็แรงผู้หญิงเนาะคะ แรงผู้หญิงเนาะ มันก็บ่ไหวปานใด เซาเมื่อยก่อนก็ได้กิ่งนภา
บ่หัวสิเฮ็ดหยังว่าแม่นหยังเด้
คือ ย่างไปไกลบ่ได้ค่ะ ฝนมัน มัน มันเริ่มสิหนักแล้ว เล่นห้าโมงแลงอีกนะคะมื้อนี้ นี่พระเอกแพทค่ะ
เออเมื่อคืนนี่มันกินคัก เมื่อคืนนี่มันบ่ยังสั่นเด้ เมื่อคืนนี่ไปยืนเงี้ยอยู่โถแหม
ปิดไฟไป
เมื่อทำในโทรศัพท์นี่ล่ะ ไอ้ก็นี่มันเป็นยังไงเงี้ยก็ได้
ไปค่ะ ติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องว่ามื้อนี้เราสิผ่านวิกฤตนี้ไปจั่งใดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนส่งแรงใจมาหาเด้อ ขอกำลังใจจากพี่น้อง ฝากช่วยเชียร์ช่วยแชร์แหน่เด้อค่ะ หมอลำรัตนศิลป์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ เอ่อ วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เล่นอยู่ทำการแสดงอยู่ที่บ้านเมืองหงษ์ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย
มัน